สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถตัว Ranger ตัว Ford นะคะ ตัวรุ่นสปอร์ตค่ะ คันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจค่ะ เป็นรถที่พี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ตามหากันเยอะมากๆ พอรถตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีกันอยู่แล้วนะคะ ก็แต่ที่น้องดานะคะยังมีรถอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจก็มาซื้อกับน้องดาได้เลย ยังมีในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินอยู่นะคะคันนี้ตกแต่งรถนะคะ เป็นตัวเหมือนตัว Raptor เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพารับชมกันสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีชุดแต่งเต็มนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญส่วนลด 100,000 บาทสำหรับตัวบวกแพ็กเกจก็มีมาให้นะคะ หรือจะเลือกออกรถเริ่มต้นนะคะ พร้อมชุดแต่งที่ 59,000 บาทก็สามารถออกได้เช่นกัน เดี๋ยวนะพารับชมรถคันนี้กันสำคัญเริ่มต้นเลยราคารถคันนี้อยู่ที่ 144,000 บาทนะคะ ก็ เป็นสีบรอนซ์เงิน ถ้าลูกค้าชอบตัวบวกแพ็กเกจเดี๋ยวน้องดาพาชมนะคะ ก็เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะ คันนี้ทำการเปลี่ยนชุดหน้าเป็นชุดหน้าแบบตัว Raptor ค่ะ ก็จะมีในส่วนตัวประกอบด้วยกันกระจังหน้าที่เป็น FORD แบบนี้เลยค่ะ สีดำเงาเรียบๆเป็นสีดำด้านเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ LED ด้านบน 3 ตำแหน่ง 3 จุด ติดในส่วนตัวชุดกันชนหน้าของตัว Raptor ค่ะ เป็นสีดำด้านเช่นกัน แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินด้านล่างค่ะ ที่สำคัญตัวบวกแพ็กเกจเทคโนโลยีของตัว Ford นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง 360 องศามาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว กล้องด้านหน้าของตัวรถนะคะ มีมาให้แล้วก็ด้านข้างนะคะสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ มาให้นะคะทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ก็จะมีเรดาร์นะคะในตัวในการเตือนกันชนนะคะ ช่วยเบรกอัตโนมัติอัจฉริยะนะคะที่ส่วนของตัวเตือนกันชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ป้องกันเวลาที่ลูกค้านะคะขับขี่อยู่นะคะ มีหมาตัดด้านหน้านะคะ หรือคนนะคะต่างๆเนี่ยรถคันนี้ก็จะมีระบบในการช่วยเบรกให้อัตโนมัติให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนตัวอะคริลิกที่ติดตั้งฝากระโปรงให้เป็นคำว่า Ranger เป็นแบบปั๊มนูนแบบนี้นั่นเอง ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector ชุดครอบไฟหน้ามีมาให้ครบถ้วนเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ คันนี้ติดคิ้วล้อของตัวรุ่น Raptor เป็นแบบเรียบ 5 นิ้วนั่นเองค่ะ ก็เป็นตัวซีลซิลิโคนนะคะ ยึดเกาะกับตัวรถได้เลยนะคะ สับคู่กับคันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะลายก้านคู่นะคะ เขากวางแบบนี้เหมือนตัว Y นะคะ จับคู่กับยางโตโยทรายนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะถือว่าเป็นยางที่ยอดฮิตมากๆนะคะ ในการใช้งานเลยนะคะ ก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นขอบ 18 นั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 170 แรงม้าค่ะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร แล้วก็มีกล้องด้านข้างมาให้ยุงดาแจ้งไป มีไฟนะคะ เวลาเปิดประตูเนี่ย มีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วย แล้วก็มีในส่วนตัวเตือนมุมอับให้ด้วยเป็น blind spot นั่นเองนะคะ แจ้งเตือนมุมอับให้นะคะกุญแจเป็นแบบกุญแจ smart keyless รองเบ้ากันรอยติดตั้งเพิ่มเติมให้ กันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารน้องดาติดตั้งเป็นกันสาดแท้ของศูนย์ให้นะคะ แล้วก็ฟิล์มเป็นตัวฟิล์มเซรามิกรับประกัน 10 ปีให้เลยนะคะ มาดูภายในของตัวรุ่นสปอร์ตกันนะคะ คันนี้ก็มีในส่วนตัว เดินด้ายนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นเดินด้ายออกเหมือนกับตัว สีขาวๆหน่อยนะคะ ก็ปักสกรีนนะคะของคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะหนังของตัวรถนั่นเองค่ะ คันนี้มีอัปเกรดนะคะในส่วนตัวติดตั้ง ที่วางแก้วนะคะ เพิ่มเติมมาให้นะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าสั่งก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ จะมีที่วางแก้วทั้งสองฝั่ง มีตรงกลางมาให้ แล้วคันนี้มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยค่ะ เกียร์เป็น 6 สปีดนั่นเองนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าสำหรับตัวบวกแพ็กเกจค่ะ เทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนตัวหน้าจอที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ 12 นิ้วนั่นเอง รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass Sync 4A นะคะ ก็มีมาให้ครบเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มี Cruise Control มาให้ มี Push Start มาให้สำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าอยากได้ Push Start นะคะ แล้วก็ สามารถเลือกมาเป็นตัวรุ่นสปอร์ตได้เลย จริงๆ สปอร์ตธรรมดาก็มีแล้ว แต่คันนี้เนี่ยเทคโนโลยีบวกมาให้ทั้ง ABS ป้องกันล้อล็อก EB กระจายแรงเบรกรอมป้องกันการพลิกคว่ำ HLA นะคะ EBD นะคะ ก็ถือว่ามีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ ESP มีมาให้ครบเลย ด้านหลังนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังเหมือนกันนั่งได้3ตำแหน่งมีแอร์ตอนหลังมาให้ในตัวรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจด้วยนะคะ มีช่องเสียบบุหรี่ให้ด้วยนะคะ รองรับ ISOFIX ถุงลมมีภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่ง 6 จุดด้วยกันถือว่าปลอดภัยมากๆเลยน่าใช้งานด้วยนะคะ ในส่วนตัวด้านท้ายติดชุด ครอบฝาถังน้ำมันให้ติด roll bar เหล็กของ Outlander ทรง GT ตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถแล้ว มีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED มาให้ตอนบนของตัวรุ่นสปอร์ตค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กล้องโลโก้ถอยหลัง pop-up ที่หน้าจอให้ ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้อะคริลิกสปอร์ตนะคะกันชนท้ายเดิมๆมีเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังให้ด้วยเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้เลยคันนี้ก็ถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยยังอยากได้รถตัวรุ่นสปอร์ตที่บวกแพ็กเกจน้องดาก็ยังมีรถอยู่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นไฟหน้าออโต้มาให้ปรับสูงต่ำให้ได้ด้วยนะคะคันนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะมาตกแต่งด้วยกับสีดำเงาแบบนี้นะคะหรูหรามาก push start มีมาให้นะคะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะก็มีหมวดนะคะป้องกันการลื่นไถลนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะเหมือนกันเลยนะคะก็ถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะคะช่วงล่างก็ถือว่าเป็นช่วงล่างแบบ monotube นะคะขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากถึงแม้ว่าเป็นรถที่สี่กระบะสี่ประตูนะคะแต่การขับขี่นุ่มนวลเหมือนรถเก๋งแน่นอนนะคะลูกค้าที่มาใช้ฟอร์ดเนี่ยชื่นชอบกันมากๆเลยในการขับรถกระบะที่ทุกวันนี้ถือว่า ถ้าลูกค้าขับเห็นนะคะก็จะเห็นรถฟอร์ดเนี่ยเต็มท้องถนนกันไปเลยนะคะแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะถือว่าขายดีกันมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรโมชั่นน้องดาอย่างที่น้องดาแจ้งไปเป็นแคมเปญของช่วงมอเตอร์โชว์นะคะเอ็กซ์โปนี้นะคะก็ถือว่าน้องดาสู้ทุกข้อเสนอและเงื่อนไขทั้งในงานนอกงานติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะต่างจังหวัดทั่วประเทศก็พร้อมสู้ทุกข้อเสนอเช่นกันมีรถให้กับพี่ๆที่ไหนไม่มีน้องดามีติดต่อกันมาได้เลยตามเบอร์ 084-084-9644 ค่ะน้องดาก็มีทีมไฟแนนซ์วิ่งเซนส่งรถหล่อๆแบบนี้ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านดูค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ